มหกรรมโทรศัพท์มือถือครั้งยิ่งใหญ่ Thailand Mobile Expo สองพันสิบเอ็ด
โอเค อันนี้เรามาดูในบูธของ Spriiing กันนะครับ กับตัว Spriiing Smile ที่เป็นมือถือที่กระแสค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับตัว ก็คือ เขาพยายามขายความเป็นแพลตฟอร์มที่ว่าเป็นมือถือแชทเหมือนกับของ BlackBerry นะครับ ตัวจุดขายหลักๆเลยของเขาก็จะเป็นตัว Spriiing Chat นะครับ ที่เราเห็นอยู่ ฟีด นะครับ เราสามารถ add เพื่อนได้นะครับ เหมือน บี บี ก็คือแต่ละเครื่องเนี่ยจะมีตัว Spriiing Key เป็นของตัวเอง คล้ายๆกับพินของ BlackBerry นะครับ เวลาแชทอะไรเราส่งมาก็เหมือนกับเราพิมพ์ message โต้ตอบกันปกติ มีอีโมให้ใช้น่ารักน่ารัก
มาแล้ว Spriiing สมาร์ท phone โซเชียลเน็ตเวิร์ก phone
ตรงนี้เป็นกรุ๊ป
กับดีไซน์สุดชิค good looking ยิ่งกว่าใคร
มี notification ให้เวลาเพื่อนเราอัปเดตอะไรก็จะมาอยู่ตรง ตรงสีนี้ ส่วนล็อบบี้นี่เหมือนกับเป็นตัวไฮไลท์ของตัว Spriiing Chat นะครับ ก็คือว่ามันจะใช้ตัว จี พี เอส ในการหาเพื่อนรอบๆข้าง ซึ่งถามทาง Spriiing เขาบอกว่าอยู่ในประมาณรัศมี ห้า กิโลครับ ก็คือว่ามันจะหาเพื่อนให้โดยอัตโนมัติ ก็คือว่าเราจะเห็นเห็นเพื่อนที่อยู่ในล็อบบี้เนี่ย
ขนาดนี้ในราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ส่วนจอสัมผัสนี่ยังเป็นในส่วนแบบ capacitive ครับ ก็คือต้องออกแรงกดนิดนึง ไม่เหมือนกับ ตัว capacitive มันเป็นจอแบบต้องกด เป็น resistive นะครับ โอเค หน้าจอก็จะ ไม่ละเอียดมากนะครับ เป็นมือถือเน้นแบบ แชทมากกว่า จุดขายเลยก็คือตัวที่บอกภาษาไทยที่เรียกว่าพิมพ์ได้ สมบูรณ์เลย มาจากโรงงานไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
ไม่ยั้งแบบไม่เคยมีมาก่อน กับกรุ๊ปแชทชาว
ลองพิมพ์ดูนะครับ
ถึงสองร้อยคน เปลี่ยนกับเพื่อนซี้คนโปรดแล้วรู้ดีเจที่อยู่ไทยตรงใจไว้มัน พร้อมรับปี้ใหม่หาเพื่อนสปริงที่ใกล้ได้ง่ายๆไม่มีเหงา แถมโปรโมชั่นแหล่งช้อปปิ้งและข่าว ทันใจไม่ตกเทรนด์ พิเศษกว่าด้วย Wi-Fi และเราเตอร์ในตัว
พิมพ์ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร
perfect ขนาดเนี้ยในราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ถ้าเป็นคนที่
Spring Up Your Life ให้มีสีสัน
พิมพ์ พิมพ์อะไรบ่อยๆ ก็คือเหมาะเลยนะครับ คีย์บอร์ดก็ กด ไม่ลำบากมากนะครับเป็นปุ่มนูนๆออกมาสามารถแบบพอจับได้ มาดูในส่วนของ Contact กันบ้าง ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยไม่มีอะไร
มาแล้ว Spriiing Smart Phone Social Network Phone ตัวจริง
แตกต่าง มาก
กับดีไซน์สุดชิค good looking ยิ่งกว่าใคร
ใช้ trackball ได้ค่อนข้างคุ้มเลย เหมือนบีเหมือน BlackBerry เลยครับ
ให้คุณสนุกไม่ยั้งแบบไม่เคยมีมาก่อน
หมุนๆไป
กับกรุ๊ปแชทชาว Spriiing สูงสุดถึง สองร้อย คน เปลี่ยนกับเพื่อนซี้คนโปรดแล้วมุ้งเก๋ๆที่อยู่ไทยตรงใจไว้มัน
มี Document to Go ให้
พร้อมรับปี้ใหม่หาเพื่อน Spriiing ที่ใกล้ได้ง่ายๆ
ไว้อ่านเอกสาร
ไม่ต้องเหงา แถมโปรโมชั่นหลีกช้อปปิ้งและข่าวสารทันใจไม่ตกเทรนด์
แต่จอแค่นี้อาจจะอ่านเล็กลำบากนิดนึง
พิเศษกว่าด้วย Wi-Fi และเราเตอร์ในตัว perfect ขนาดเนี้ยในราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Spring Up Your Life ให้มีสีสันเพราะชีวิตดีๆต้องชีวิตติดสปริง
การทำงานก็ คือไม่ได้เร็วนะ แต่ก็ไม่ถึงกับช้าจนน่าหงุดหงิดนะครับ ก็เหมาะนะฮะถ้าเกิดแบบจะใช้ Android เป็นเครื่องแรกแล้วแบบ ไม่อยากซื้อแบบตัวราคาสูงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะ